จังหวัดลพบุรี ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ ที่บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้วค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายประยูร สิริวัล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบ รูป โดยมีนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีในการนี้ พระภาวนาวชิระมงคล รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพล เป็นประธานสงฆ์สำหรับการทำบุญส่งท้ายปีเก่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว ในโอกาสนี้ พระภาวนาวชิระมงคล รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพล ยังได้ให้พรปีใหม่กับประชาชนที่มาร่วมตักบาตร โดยให้ทุกคนมีความสุขในศักราชใหม่ และใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท ซึ่งจะทำให้ชีวิตมีความสุขตลอดปีและตลอดไป เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวลพบุรีอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไปชลิตผิวผ่อง ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดชแก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แต่งลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้